จะได้ตามกลับไปเยี่ยมบ้านถูกค่ะขอบคุณนะคะสวัสดี เข้ามาแล้วก็ฝากกดบางคนพี่แจ่มกดเข้าไปพี่แจ่มก็ไม่ได้เห็นหน้าฟีดข่าวนะไม่ได้เห็นหน้าฟีดข่าวแต่มันแจ้งเตือนแต่ระบบแจ้งเตือนมาในเม้นต์กดเป็นกำลังใจให้ค่ะเขาก็ปกติโดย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 คนที่เขาเข้าใจเขาจะกลับมา แต่บางคนเขาไม่เข้าใจเขาเห็นคอมเมนต์พี่แจ่มค่ะอืมก็เหลืออยู่ประมาณสิบกว่านาทีแป๊บเดียวค่ะเนี่ยพูดไปพูดมาครึ่งชั่วโมงเหมือนจะเยอะแต่ว่าแป๊บเดียว พี่แจ่มก็จะ ดูมองเห็นของพี่แจ่มเพิ่มขึ้นเออพี่แจ่มดีใจมากทั้งทั้งที่การ เขาเรียกการอะไรนะ เออเราก็จะได้รู้ว่าเราต้องแก้ไขตรงไหนมันฝึกไปเรื่อยๆเราก็เล่าประสบการณ์ของเรานี่แหละค่ะทำทำมาระยะหนึ่งเจอปัญหาอะไรเออเราก็จะได้รู้ว่าเราต้องแก้ไขตรงไหนมันฝึกไปเรื่อยๆเราก็เล่าประสบการณ์ของเรานี่แหละค่ะทำทำมาระยะหนึ่งเจอปัญหาอะไรจนกว่าเขาจะรับนั่นแหละถึงจะแวะไปเยี่ยมบ้านเพื่อนเป็นแบบนี้ประจำค่ะเป็นแบบนี้ประจำถ้าเยี่ยมบ้านเพื่อนตอนคืนไม่ครบก็ไปเยี่ยมกลางวัน ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณที่แวะมาเป็นกำลังใจไม่ว่าจะชมไลฟ์สดตอนนี้หรือชมย้อนหลังนะคะ ไปหมดเดี๋ยวจะกลับไปเยี่ยมเด้อจ้าเด้อ ไลฟ์สดดีๆจ้าไลฟ์สดก็ดีไลฟ์สดนี่จากประสบการณ์เลยมันทำให้การเข้าถึง การเปิดการมองเห็นเยอะขึ้นเยอะมาก พี่แจ่มเมื่อวานนี้ตกใจ ทั้งๆที่พี่แจ่มก็ คือมือใหม่ล่ะเนาะ การไลฟ์สดก็คือมือใหม่บางทีเนื้อหาสาระมันก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาคุยประสบการณ์ที่ที่เคยไลค์กดคอมเมนต์ให้พี่แจ่มรู้ด้วยนะคะขอบคุณที่เข้ามาเข้ามาก็เป็นคุยกันเป็นเพื่อนกัน ค่ะพอดีคอมถ้าคอมเมนต์มาพี่แจ่มจะรู้ไง ว่าใครตอนนี้ก็เห็นก็เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์เป็นกำลังใจนะคะ ค่ะยังไงก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยพี่แจ่มจะแนะนำประจำเลย สนุกคุยไปคุยมากอะจริงอยู่จักทุ่มหนึ่งอะไรชงนมไว้แล้ว ถามว่าบางทีก็บางทีก็ดูค่ะเข้ามาแล้วก็ฝากฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ ค่ะการไลฟ์สดสิ่งสิ่งที่พี่แจ่มแนะนำเลยนะคะตอนนี้ เก้าสิบวินาทีค่ะ อ่าเพื่อนๆที่ชมรับรับชมไลฟ์สดของพี่แจ่มตอนนี้นะคะถ้ามีประโยชน์นะคะก็แนะนำ ให้ไล่หมดเลยพี่จำจะไล่หมดทั้งหมดเลยจะเคลียร์ให้หมดร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะอ่าใครยังไงเข้ามาเจอไลฟ์สดของพี่ ชงนมไม่ให้ทรัพย์สินแต่ว่าทรัพย์สินบางทีเขาก็เขาก็กินนมแล้วก็บางทีเขาก็รับไปได้ ค่ะก็สงวนสิทธิ์ที่จะไม่ตอบนะคะ ขอให้เรามีจุดมุ่งหมายเหมือนพี่จำอ่าตอนนี้มีคนแจ้งเตือนมาว่าหลานหิวนมเดี๋ยวพี่จำขออนุญาตไปชงนมให้หลานแป๊บนะคะเดี๋ยวจะกลับมาใหม่ค่ะ แต่เขาไม่กลับมาแต่พี่จำก็ไม่ว่านะคะไม่ว่าแต่ยังไงก็ฝากนะคะถ้าถ้าเจอเจอไลฟ์สดของพี่จำตรงนี้ ก็ฝากฝากมือใหม่ด้วยมาสิบนาที ค่ะถ้า ก็จะถ้าไม่มีใครเข้ามาพี่แจ่มก็จะลงตามเวลาที่พี่แจ่มกำหนดนะคะประมาณที่ แต่เปิดไปบ่อยๆแล้วมีคนเข้ามาคุยแล้วเราก็จะสนุกไปเอง ไม่มีก็สนุก ไม่มีสนุกค่ะเพราะเรามาเปิดคุยกันปกตินะไลฟ์สดของพี่แจ่มผ่านบ้านใครก็ก็แวะเข้ามา เมื่อวานนี้ อุ้ย เอ ไอ นำส่งบางทีก็ได้ฟังบางทีก็เปิดทิ้งไว้ ค่ะก็อย่างนี้แหละก็สู้กันไปแต่ก็ให้กำลังใจครบทุกคนน่ะ บางทีเพื่อนมาคอมเมนต์ในการอะไรเหมือนกันนะคะการเปิดสร้างรายได้เราก็ต้องการที่จะใช้ความรู้ความสามารถความพยายามของเราในการที่จะไปถ้าเราคิดให้ดีๆแล้วเราจะไม่ฝืนไม่ฝืนตัวเองไม่ฝืนร่างกายไม่ฝืนอะไรทั้งนั้นเลยเออ เราก็ทำตามของ ก็ทักทายมาคุยกันได้เด้อพูดคุยกันได้ สนุกทำไปเรื่อยๆสนุกทำไปเรื่อยๆจริงๆแล้วคลิปเองไม่ต้องทำอะไรมากคือมือใหม่ล่ะเนาะ การไลฟ์สดก็คือมือใหม่บางทีเนื้อหาสาระมันก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาคุยประสบการณ์ที่ที่เคยจำเนี่ยพี่จำบอกเลยว่าเดี๋ยวพี่จำจะกลับไปร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนแต่ช้าหน่อยนะคะอย่าเพิ่งยกเลิกกัน พี่จำจะกลับไปให้กำลังใจทุกคนแน่เพื่อนใหม่ๆเข้ามา คือดีใจมากเลยซึ่งซึ่งมันเป็นกำลังใจไงกำลังใจที่จะให้พี่แจ่มแบบไลฟ์สดต่อไปอ่ายังไงก็ขอบคุณมากๆเลยในการเข้ามาชมไลฟ์สดของพี่แจ่มคือการคอมเมนต์ คอมเมนต์นี่มันคือการเปิดเปิดค่าการมองเห็นให้กับตัวเองไงคะเพื่อนๆที่เขาไลฟ์สดเขาจะได้กลับไปเยี่ยมบ้านก็คือการเปิดค่าการมองเห็นให้เรา เพื่อนจะได้กลับไปเยี่ยมเรา เยี่ยมก็เป็นกำลังใจ ถ้าถ้าเราผ่านการสร้างราย อืมมันก็เลยสนุกไง พอสนุกมันก็มีกำลังใจ เออสนุกทำไปแบบสนุกสนุกทำแบบคือ มืออาชีพมีคนเป็นเหมือนเราเยอะ ไม่ต้องกลัวค่ะไม่ต้องกลัวว่า จะไม่มีคนเหมือนเรา มีคนเหมือนเรามีเวลาเต็มๆก็คือตอนตอนทรัพย์สินหลับ หลานหลับอะค่ะเออตรงเนี้ยจะมีเวลาไล่ไล่ติดตาม ติดตามเพื่อนเออติดตามเพื่อนทุกคนเราก็จะมีกำลังใจค่ะก็ฝึกฝนไปพี่แจ่มเชื่อตรงนั้นนะคะการฝึกฝนพัฒนาก็จะทำให้เรามีความสุขไปตามการเจริญการเติบโตของเราเองเออเราก็จะได้รู้ว่าเราต้องแก้ไขตรงไหนมันฝึกไปเรื่อยๆเราก็เล่าประสบการณ์ของเรานี่แหละค่ะทำทำมาระยะหนึ่งเจอปัญหาอะไรแต่รู้สึกว่าการได้เข้ามาทำตรงนี้มีความสุขกว่าเก่าอีก ได้ได้ได้เพื่อนใหม่ ได้อะไรที่แบบว่าเราก็ไม่เคยเจอกัน คนโคราชเหมือนกันไหม ฟังภาษาโคราชออกไหมถ้าฟังออกก็คุยโคราชได้จ้า ขอบคุณมากๆเลยที่แวะมาเป็นกำลังใจ เออ หวังว่าจะมีประโยชน์บ้างนะคะของพี่แจ่มนะสงวนสิทธิ์ที่จะไม่ตอบนะคะ ขอให้เรามีจุดมุ่งหมายเหมือนให้ไล่หมดเลยพี่แจ่มจะไล่หมดทั้งหมดเลยจะเคลียร์ให้หมดร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ใครยังไงเข้ามาเจอไลฟ์สดของพี่ตั้งเป็นคลิปเรียวไม่สามารถสร้างรายได้ได้ ซึ่งพี่แจ่มก็เลยก็เลยไม่แน่ใจว่า เลยเลยพี่แจ่มก็ก็มีความสุขเหมือนพี่แจ่มเนาะ ทำให้มันเรื่องปกติความเคยชินประจำประจำ มีประสบการณ์อะไรก็มาเล่าสู่กันฟัง ค่ะขอให้เป็นการ การสร้างรายได้เป็นครีเอเตอร์มืออาชีพนะคะ อย่างอื่นขอขอสงวนสิทธิ์ ค่ะอย่างอื่นขอเอ่อจงมีแต่ความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดที่ได้ตั้งใจทำและลงมือทำไปแล้วขอให้สิ่งนั้นจะตกกรุงเทพนะ <laughs> จะตกกรุงเทพเมื่อก่อนก็อยู่กรุงเทพตั้งแต่อายุสิบหก กลับมาตอนของข้อมูลมาแล้วรายละเอียด รายรายละเอียดเข้ามาแล้วค่ะบอกว่าการการเข้าถึงมาเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นกว่าสัปดาห์ที่แล้วเอ่อจงมีแต่ความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดที่ได้ตั้งใจทำและลงมือทำไปแล้วขอให้สิ่งนั้นสนุกสนานกันแหละเป็นคนบ้านเดียวกันนั่นแหละ ปีไม้ก็ติดกัน <laughs> ค่ะโอเคขอบคุณมากเลยจ้ามาสิบนาที ค่ะถ้า ก็จะถ้าไม่มีใครเข้ามาพี่แจ่มก็จะลงตามเวลาที่พี่แจ่มกำหนดนะคะประมาณก็ทักทายมาคุยกันได้เด้อพูดคุยกันได้ สนุกทำไปเรื่อยๆสนุกทำไปเรื่อยๆจริงๆแล้วคลิปเองไม่ต้องทำอะไรมาก ประสบการณ์หรืออะไรเราก็ยังไม่เยอะนะ แต่พี่แจ่มตอนนี้ก็ผ่านการสร้างรายได้ด้วยดาว เพจก็ทักทายมาคุยกันได้เด้อพูดคุยกันได้ สนุกทำไปเรื่อยๆสนุกทำไปเรื่อยๆจริงๆแล้วคลิปเองไม่ต้องทำอะไรมากเออจงมีแต่ความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดที่ได้ตั้งใจทำและลงมือทำไปแล้วขอให้สิ่งนั้นคอมเมนต์นะคะเปิดการมองเห็นด้วย ค่ะยังไงก็แนะนำเลยนะคะพี่แจ่มอยากกลับไปให้กำลังใจการกำลังใจ สนุกคุยไปคุยมากอะจริงอยู่จักทุ่มหนึ่งอะไรชงนมไว้แล้ว ถามว่าบางทีก็บางทีหลังก็ฟังคนนู้นคนนี้พูดแล้วก็ลองดู ลองดูกดปุ่มกดปุ่มไหลสด เขาบอกไม่ต้องคาดหวังว่าจะโควิดน่ะอยู่สี่สิบเก้าตอนนี้ห้าสิบสามแล้ว มาอยู่บ้านเองก็ประมาณสี่ปีแล้วนี่ มาอยู่บ้านเองก็สี่ปี อากาศดีอะไรดี การการฝึกพูดนี่มันก็ดีอย่างนะคะ ฝึกพูดแล้วก็มาพัฒนาเราก็จะรู้ว่าเราจะต้องแก้ไขตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ